สองสามสี่ห้า เอ ดี กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกับช่องแม่บุญมาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็ ทรายเนาะรอทรายอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอามา ส่งแล้วสิเอาเข้านี่แหละพี่ทางป้านางกับผูกอูให้ลูกอยู่ โอ้ได้เปมาให้ทางใดนี่
เปอยู่นี่แหละ
บ่ อืมฮะเดี๋ยวแล้วมาผูกให้เฮานอนบาดนี้
ไม่ได้นอนอันนั่งลิ้นเด้
อืม โอ้สิบ่ตูดบ่ป้า
แล้วเอาไม้ใส่
บ่ อืม เดี๋ยวลองมึงดูบาดนี้อืม ใช่ใช้บาดนี้ เออไม่ใช่ฮูนี่ โอ้ทางนี้คือบ่มีฮูซะ เออ โอ้ตัวนี้มีฮูอยู่แต่มีคือกันเนาะ อ่า ไว้สิเรียบร้อยแล้ว มันกำลังใส่วงกใส่บานประตูใหญ่ บ่อยากขึ้นทั้งเฮือนขึ้นไปก็ เอ้าโห เอาไม้ใส่ๆอะนะ โอ้ย
หาผ้าก่อนเด้
ผ้าเฮ็ดสีกลมๆมา ว้าแดดแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปทางใดก็จนตาลาย ใครเนี่ยแต่อยู่ห่ม ใส่เนาะ ยังบ่ทันมาอยู่อันนั่นก็ได้ เรียบร้อยหมดแล้วรอแต่ทรายอ่ะลองนั่งมึงดู
ผ่านผ่าน
ฮะ ผ่านบ่ ผ่านบ่
แม่น
ลองมึงดู
นอนได้แล้ว
โอ้ต่ำแท้อันนี้
สูง
นั่งบ่ม่วนต่ำหลายล่ะ
ฮะ
นั่งบ่ม่วน
สูงบัดเสียว
เสียวติ
ตกลงก็เจ็บ <laughs> ตกลงก็เจ็บอันนี้คือ
ฮะ
นั่งเบิ่ง
รออันเพิ่นมาส่งทรายได้นี่ เบิ่งสิลองเบิ่ง
อืม
บ่เสียนแต่รับลงทางเมื่อแล้ว
เออ นั่งเบิ่งว่า
โอ้ ไปไปโบกรถเด้อป้าโอ้ มาแหละให้เพิ่นลงหม้องใด เออฮะ โอ้ <laughs> เราไปโบกอะไรได้ป้าบอกแล้ว <laughs> โอ้มาเลยโอ้ เอาก็บอกใครเพิ่นจับดีได้ป้าเอ้ย ตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยโอ้ ว้า อืม ฮ้อนอากาศฮ้อนคักฮ้อนแน่ ก็ เอาล้อนี้เด้อ เอาลงใส่นี่ เขาบอกเพิ่นเอาลงเด้อ บอกเพิ่นลงเด้อ
บอกเลยนะบอกเลยบอกเป็น
อ่า บ่เต็มสิไปไสบาดนี่ อืม บ่เต็มสิไปไสบาดนี่ ฮ่าตะอ่ะฮะ จ่ายเงินเพิ่นก่อน ไปเด้อไปเด้อ ให้แน่ปะ <laughs> มาไวเนี่ยมื้อนี้เนาะ ห้าแสนห้า ห้าแสนห้าซะ เอามา ห้าแสนห้า ทราย สั่งทรายแดงผัด ว่าบ่มาว่าลังเออก็เลยเอาตัวนี้มาใส่แทนได้นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอดินแดงนี่ลังหนึ่งเท่าไร
สองแสนห้า
สองแสนห้า
อืม
ว่าสมมติว่าไปบ้านพ้นสิมบ่ได้สะ
ก็สำคัญ
โอ้
ราคาเดียวกัน
โดยโดยอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
อ่ะที่แรกว่าสิเอาดินแดงอะไรพี่น้องไอ้เพิ่นว่ามัน นั่นเพิ่นบ่มาเพิ่นว่าบัดนี้มันมีแล้วเพิ่นว่า อืมเด้ออันแม่ปะนาง มาแล้วขี้ควัดกุ้มกุ้มแล้วบัดนี้ ฮะ เออดูได้ปะนางค่ะ เราบ่ได้ให้ไม้ไข่อยู่นี่ได้ละยันเตะ ฮะออกไปละรถเพิ่น เออเตอออกมาได้ฟืนดังพร้อมเราโห โหแม่นได้แต่เฮือนได้ได้ฮอดฟืน โอ้ ไปแล้ววันนี้สำเร็จจ่ายเงิน ห้าแสนห้า ฮ่าจ้ะ ห้าแสนห้า อยู่พี่เนี่ยใครแน่พี่น้องเอ้ย คันเมื่อส่งฮอดบ้านเฮานั่นล้านผู้ใดปะนางเอ้ย
บ่
เฮาเมื่อเฮือนเฮาน่ะ หลังละล้าน
มันไกลเนาะ
รุดนี่เฮาเก้าแสน
มันไกลเนาะ
มันไกลแล้ววะ
มันไกล
นี่เพิ่นมีแต่สะเข่ามาอื่นกับเพิ่นเทแล้วนี่ พี่คันใดก็เรียบร้อยบ่แรงปะนางเรานอนนี่ก็ควันกุ้มๆแล้วเราเฮ็ด โอ้เด้อ ทางเทิงพุ่นเพิ่นก็ใส่บานประตูใหญ่ อัน อันใส่กระเจแล้วก็บ่ได้ใส่บานพับดอกใส่หูกระต่ายเอา จักว่าป้าหูกระต่าย ใส่หูกระต่ายเอาเด้ เวลาเจ้าใส่กระเจคล่องสำบาย ว่างามอยู่บ่จะเบิ่งนี่ บ่บ่ได้มีทางติติ
บ่
ติติบ่ได้ติหยังบ่
บ่ติหยังแหล้วเนาะงามซะนี่ล่ะสิติบันได
อ้ายอย่าเอาติว่ามันงามโพด
เออกะติแน่หั้นละงามโพดบ่ <laughs> สร้างเฮ็ดให้งามโพดบ่ซะ
<laughs> อย่าเอาติว่างามโพด
ว้าวได้เนาะสร้าง
พี่บัดเพิ่นเอาขี้ดินเข้านี่แฮงก็เติดคักวันหยังได้นี่
เด้อ
อ้าเด้อพี่คัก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 เบิ่งมาลำอยู่ไกลๆก่อน อืมๆ อืมนี่น้องเอ้ย โห มาเบิ่งสิก็อ่องต้องคักวันหยังสมส่วน ตอน
ยืนอยู่ทางผู้แห่งนะ
บ่ฮ้อนแดด <laughs> ผู้ทางป้านาง เราไปส่งนั่นน้ำสาวดวง พี่ ทรายมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดก็ดีใจเฮาก็ได้ อ่าเด้อสำเร็จแล้วเฮือนป้านางเนาะเหลือแต่ขั้นใดบาดนี้ เบิ่งเราออบๆคักก่อน สำเร็จไปทีละขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจ อ่าเด้อ อือโห อันใดก็คักปานหยังแหละเอ้ยไปลองดูอ่ะ ลองเอาหัวลงก่อนดู <laughs> บ่หยอกอะไร อืมผู้เพิ่นสิใส่บานประตูบาดนี้ อืม ใส่บานประตูบาดนี้ อ่าใส่เรียบร้อยแล้ว อืม ขึ้นมาก่อนมาคันไดแล้วคักแท้บัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยังแต่ไม่พนักคันไดบัดนี้เนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังแต่ไม่พนัก นี่เด้อันนี้เพิ่นก็ได้ อืมอืมเบิ่งขึ้นเบิ่งอีกก่อน อ๋อ ใส่อันนี้จับอันพับ เนาะ
เฮ้ย
นี่
เบิ่ง แม่มือต่อ
ว่าเพิ่นเครื่องมือบ่ครบเพิ่นบ่มีแนวยิงเพิ่นก็ต้องซีฮูก่อน อ้าวปลั๊กไฟรุดไปจัก อืม
เสียอยู่นะแต่ทำไงก็เสีย
อืม
นะ ต้องต้องสายเลยต่อต้องสาย
อ้าว โอ้โพดแท้นี่เผาพาน อ้าวตายคอหล่อ
โอ้ต้องสายมันอยู่สาย
มันคักได้เลย ถอดปลั๊กก่อนได้ เพื่อ เด้
ดินเขาบ่คุ้ม
เนาะคุ้มครับ
เฮ้ยควันกุ้มรถ
เฮ้ย
เงาเฮ้ยเนาะ
ไฟช็อตได้หรือถอดไม่ได้
บ่
หืม
เห็นบ่
คือควันกี่นี่ คือสีคิว
เงานี่สิ
ถอดปลั๊กไฟบังก่อนหันบังก่อน
มันมันเป็นตัวนั้นนะบ่ตัวนั้นตัวนี้
นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นว่ามันควันนี่
โอ้แม่นดิน่ะ แต่ไฟช็อตอันนี้ทอดทอดทอด
อ้าวถอดถอด ว่าอยู่ควันนี่มาเอาเบิ่งดู
มันช็อตได้บ่
เดี๋ยวที่หันเลย
เฮ้ยมันแล้วก่อนก็บ่ว่า
ขาจะขาดเนาะ
อืมต่อไหม
มันหน่อยหันบ่ได้แล้วบ่ มันหน่อยหันบ่ได้ มันหน่อยแล้วบ่
อ่าจ้ะ
โตเลยนะ
แม่นเป็นหกเหลี่ยมหรือวะนี่
ว้าจ้ะ
ต้องตัวเปเด้อ
นี่
นี่นี่นี่ทอดนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ปะนางขี้แห้งแท้น่ะ ป้อ ป้อคือเก่งแท้น่ะ
มันทีก็ เฮ้ย
ว้าจ้ะ โอ้ต้องเก่งแท้ปะนางน่ะ
เอาเอาเอา
<laughs>
ตีกูเลย
โอ้โหปะนางไปเอาซื้อไว้ก็สะดวง เออ โอ้เจ้าเหือย่อยเหือย่างแหละเอ้ย
ฮะ
โพดโพ แดดอีหลีดอกอันนี้
แค่มันแต่ห่างไม่เห็นหรอกมันแต่มันแต่มัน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 เลย
งัวเมามันใช่บ่ เอ้าเอ้ยช่างว่าแท้
โตโต นอนตรวจนอนกิ่งเกลือกอยู่
ไอ้
ฉีดยา
คือว่าหานฝนห้างไม่แก้เนี่ย
มันมันบ่เนาะ
อืม
โอ้ยนี่นี่หันเด้อเด้
เอ้าโอ้ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็ สิลงไปตะลุมตะล่างก่อน ขึ้นเทิงก็ห้อยลงลุมก็ฮ้อน ลงอยู่หนองน้ำแล้วบาดนี้ โอ้บ้าเธอสำเร็จไปแล้วพี่งามงามงาม โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็โตมลาพระจากไปก่อน พอกันในคลิปหน้าพูดแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ะโอ้ทางปานางก็ได้ ย่างมาแหละ กำลังไปทีนั่น ยังมาอยู่ทางใดอะนะ แห้งๆแท้
ไปส่งมาอีก สะดวงซื้อมาเหลือไปส่ง
อืมไปส่งเลยแบกมาต่อวันนี้
แบกมาต่อไม่สิแปด
แบกมาเห็นยัง
อันนั้นมันได้บ่พอ
จ้าเจ้าคือเก่งแท้ ไม่ได้กองขี้ดินทราย
เห็นอยู่ให้มันบดจะหน่อยค่ะ
ป้า <laughs> บาทเราจะแดงโห ฮะจ่ายไปแล้วมันนี่ห้าแสนห้าค่าทรายป้าเอ้ย
เด้อ
อ่า เพชรเสร็จสิ้นคือสิเต็มและโกนตารางเจ้าบัดนี้
เต็มอยู่แล้ว
อ่าเตอเทพื้นแล้วแล้วก็ หาเปมาผูกไว้บัดนี้เอาเตียงเข้ามานั่งอยู่นี่
เลย
คักปานหยังบัดนี้ อ้าผู้เรียบร้อยหมดละ เหลือแต่ไม้พนักขั้นใดบัดนี้โอ้โอ้ตัว คัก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 เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ห้าสี่จบเพียงเท่านี้สก่อน พอกันในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณเด้อ ไปทางแม่บุญทวี แล้วก็เอื้อยอ้ายเนาะให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ปานางเราคือสิเมื่อยแห้งแล้วบัดนี้เนาะ สิขอตัวลาพระจากไปก่อนเฮากับพ่อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี ว่าวันนี้เราเมื่อยแห้งเลยสินอนลงกองขี้ดินแล้วบัดนี้ <laughs> เรามาแต่กับหลานสาวเรา ไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดี